เตรียมกระถางปลูกผักปลังนะคะ ใช้ใบไม้สดหรือใบไม้แห้งรองก้นกระถาง เพื่อป้องกันดินไหลออกและเพื่อเป็นการระบายน้ำนะคะ ดินที่ใช้ปลูกดินร่วน1ส่วนแกลบ1ส่วนขุยมะพร้าว1ส่วน ปุ๋ยหมักจากเศษอาหาร1ส่วน ถ้าไม่มีปุ๋ยหมักจากเศษอาหารก็ใช้ปุ๋ยคอกแทนได้ค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ นี่จะเป็นกิ่งผักปลังที่ ตัดยอดและใบออกเมื่อสักครู่นะคะ เวลาเราปักชำเนี่ย ใบมันชี้ขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมคะเนี่ยเราดูเรารู้เลยเนี่ยมันชี้ขึ้นไปทางเนี้ยชี้ขึ้นฟ้านี่เห็นไหมชี้ขึ้นฟ้า เนี่ยเราก็จิ้มลงเลยค่ะ เนี่ย ถ้าตัวที่ยังไม่ตัดใบนะคะ เดี๋ยวจะให้ดู คือตัวนี้ยังไม่ตัดใบเห็นไหมใบเขาจะชี้ขึ้น นี่จะชำลงแบบนี้เลย อันนี้ก็สังเกตง่ายๆนะคะ เนี่ยเห็นไหมจะชี้ขึ้นตามอย่างนี้แล้วก็ปักชำลงไปเลย ค่ะ รดน้ำค่ะ หลังจากที่เรารดน้ำปักชำเสร็จเนี่ย เราก็วางกระถางผักปลังตากแดดตากฝนเลยนะคะ